ย้อนกลับมาตรงถ้ำท้องพระโรงนะครับ เดี๋ยวเราดูมุมซ้ายมือนะครับริมน้ำ ที่เลเซอร์เขียวนะครับ ก่อนนี้ครับ เป็นรูปคล้ายๆหนังตะลุงครับที่เราสังเกตดีๆก็เนี่ย อ่า ขอพรพ่อปู่ตอนกลับนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับ ด้านขวามือจะเป็นอีกมุมหนึ่งครับจะเป็นดอกคล้ายๆกับบล็อกเคอรี่ครับจุดนี้ครับที่เลเซอร์เขียวๆในซอกนี้เลย ด้านหน้าด้านบนนะครับหินย้อยแมงกะพรุนนะครับตอนนี้ ตอนกลับด้านบนครับหินย้อยหนวดปลาหมึกครับบริเวณด้านบนด้านหน้า นะครับจำพวกนี้ยังเจริญเติบโตต่อครับเรื่อยๆ ตอนนี้หัวใจมังกรครับผม กลับมาถึงจุดนมยายนมสาวนะครับ ผนังถ้ำด้านหน้าด้านบน เดี๋ยวจอดเรือตรงนี้แป๊บหนึ่ง ปิดปิดไฟแป๊บนะครับ มาครับผมปิดไฟให้ ดูก้อนด้านบนครับที่เลเซอร์ส่องก้อนนี้ครับ คือหินเขี้ยวหนุมานนะ เป็นแร่ควอตซ์โปร่งแสงนะครับ ดูความแตกต่างกับหินลายโรมันพวกนี้จะทึบแสงนะ ก้อนนี้แร่ควอตซ์จะโปร่งแสง โอเคครับผม เปิดไฟอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้คือก้อนนี้ โอเค ไปกันต่อในอุโมงค์โรมันครับผม ตอนกลับครับผมผนังถ้ำซ้ายมือหินอ่อนลายนะครับด้านบนผนังถ้ำ มุมด้านขวามือนะครับ จุดนี้จะเป็นรูปร่างเรือครับ คว่ำอยู่หนึ่งลำ มองจากด้านหลังครับ แพนไปด้านหน้า ที่ผูกผ้าสามสีด้านหน้าเรือนะครับ เจ้าแม่นาคีนะครับ ใบหน้าผู้หญิงสองใบหน้านะครับลองสังเกตอยู่ในเรือครับ ด้านบนตอนกลับหินหัวเต่าครับ เปลี่ยนจากตอนเข้าตะกี้เป็นช้าง อีกหนึ่งมุมขวามือด้านในนะครับ ขวามือหัวปลาโลมาครับ ก้อนนี้เลย ก้อนด้านหน้าหินหัวโนครับถ้าเรานั่ง จุดนี้ก็ถ้ำค้างคาว ดูมุมด้านซ้ายมือนะครับ เป็นรูปลูกช้าง ตัวเล็กๆครับตามหลังแม่นะครับตอนนี้ ตอนน้ำท่วมฤดูฝนนะครับ ด้านบนนะครับร่องรอยน้ำแต่ละปี ออกสีน้ำตาล
แสดงว่าตรงนี้เข้าไม่ได้ทั้งปีใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่น้องพูด
ไปเว้นช่วงตอนฤดู